โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมในเกม Alien Shooter ทู ภาค สอง กันนะขอรับนะฮะ วันนี้เราจะมาเคลียร์เกมนี้กันในโหมด Impossible นะฮะ อ่า ในโหมด Impossible ยากสุดๆเลยนะสำหรับโหมดนี้ในเกมนี้ด้วยนะฮะ ผมเคยเล่นแค่ normal นะครับ โอเค เราไม่พูดเยอะนะครับ เราไปเลือกสายกันดีกว่า เป็น skill ลับที่ติดตัวในตอนเล่นนะครับ มันจะมีให้เราอยู่ประมาณ แปด skill นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเลยนะฮะ ท่านผู้ชมอยากได้ตัวไหน เอาเป็นว่าผมขอเลือกไอ้เจ้านี้แล้วกันนะครับ เอาว่าอะไรอะ Quick อะไรไม่รู้ <laughs> Quick Learner เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมขอเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลมันจะขึ้นเยอะ โอเค ผมจะอธิบายคร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะ อันแรกจะเป็น ขอไม่อ่านภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย โอเค อันแรกจะเป็นเด้งเลือดนะครับ แค่นี้เอาสั้นๆ นี่ก็เวลขึ้นเร็ว นี่ก็เก็บตังค์ได้เยอะ อันนี้ night vision มองเห็นในที่มืด อันนี้ก็ดูดเลือดนะครับแวมไพร์ อันนี้อะไรไม่รู้นะผมไม่เคยใช้เหมือนกัน คุมเอเลี่ยนเลยนะ โอเค ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ observer อันนี้ก็จะเอ่อยังไง เก็บ item หรือไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไอ้นี้นะครับ ไม่มีใครใช้กันแล้วนะครับ ต่อยได้นะครับ แค่นั้นครับ โอเค ไปกันเถอะ พูดมาก เรียกตัวละครกันเลยดีกว่า เอ่อ ผมขอเอาตัวละครที่มัน เอ่อ วิ่งเร็วใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เวลขึ้นเร็วอะไรไม่รู้นะครับ ประสบการณ์เหรอ Intelligent โอเค เอาเป็นว่าขอเลือกตัวละครแล้วกันครับ มัน เอาตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เราสามารถใช้เอ่อชีวิตนะครับในการอัพเป็น point ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพหมดเนี่ย ชีวิตจะไม่มีเลยนะครับ ศูนย์นะฮะ โอเค เอาเป็นว่าเราขออัพหมดเลยแล้วกันนะ เอ๊ะ เอาตัวละคร เออ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาอัพนี่อันนึง เอาวิ่งเร็วอันนึง เอ๊ะ เอามาลงค่านี่หมดเลยดีกว่านะครับ อัพครั้งเดียวเลยครับ จบเลยนะครับ อันนี้ เออ ดีเหมือนกัน ผมขอไม่เจาะจงเนื้อเรื่องครับเกมนี้เพราะว่ามันยังไง ผมเน้นยิงดีกว่านะครับ เพราะโหมด Impossible มันค่อนข้างยากเลย โอเค เกมเก่านะ มีอายุอานามพอสมควรเลย เราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ อ่า โคตรคิดถึงเลยอ่ะ นี่เลือดเรามีน้อยนะครับ สามสิบห้า เอง โดนหางระเบิดแล้วก็หายแน่ ขอเบาเสียงแป๊บแม่งแรงยังนะเก็บ เก็บทรัพยากรทุกอย่างนะเก็บ เก็บให้หมดเลยนะฮะ อ่า ยิงหางเล่นด้วยนะฮะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ชอบยิง เออโอเค ต้องระวังนะฮะ เพราะมันแรงมาก เกมเนี่ย โอ้โห เราจะเก็บทรัพยากรให้หมด ทุกซอก เอ้ย ทุกมุมเลยนะฮะ เก็บ ทุกตรอก ทุกซอก ทุกมุมเลยนะ เก็บให้หมด เรามาเอาไดนาไมต์ตรงนี้เลย แน่ไปอย่างเร็วๆนะครับ ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะฮะ พูดแล้วก็คำว่าคุยนะฮะ เล่นโหมด normal นะครับ Impossible นี่ไม่เคยเล่นเลยนะฮะ เพราะว่ามันยากไง ผมก็ไม่เคยเล่นก็เพิ่งจะเคยเล่นนี่แหละ นะ ลองดูที่มันจะเป็นยังไง เขาว่ากันว่ายากนะ มันมี hard กับ Impossible นะครับ ผมขอเป็นยากสุดเลย นะ พูดแล้วก็คำว่าคุยกดให้ดูเลย ไหนวะ มีให้ดูไหมอ๋อ นี่ไง Impossible นะฮะ ไม่ เดี๋ยวหาว่าเราคุย เอาเป็นว่ารีบๆเลยดีกว่า เวลามีจำกัดนะฮะ โอเค เอาไดนาไมต์มาตรงนี้ โอเค วิ่งไปข้างล่างครับ เก็บของนะฮะ เอ๊ะ ไม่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  เก็บ เก็บข้างบนก่อน เก็บข้างบนก่อน นะ เก็บข้างบนก่อน เก็บให้หมดนะครับ ทุกอย่างสามารถขายได้นะครับ ไม่กระทั่งกระสุนนะฮะ กระสุนก็สามารถขายได้นะฮะ เราไม่ใช้กระสุนเนี่ย เราไปใช้ปืนอื่นเนี่ย เราสามารถเอากระสุนไปขายได้นะฮะ เป็นเงินนะ เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ เก็บหมดเลยนะ โอเค โอ้โห มันมันแคบจัง นี่ เก็บเก็บให้หมดนะฮะ โอ้โห ร้อนเลย เอาตรงเกมเนี้ย ผมเล่นสมัยเด็กๆอะมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันรู้สึกมันๆยังไงไม่รู้ เป็นเสน่ห์ของเกมนะฮะ โอเค เก็บ อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไป เราเก็บข้างบน เอ้ย เก็บข้าง <laughs> พูดติด เก็บของให้หมดแล้วค่อยเข้านะครับ นี่จะมีตรงนี้อีกนะฮะ เก็บให้หมดนะครับ ยี่สิบ สามสิบ เอาหมดนะฮะ กระสุนก็เก็บนะครับ กระสุนซัดกัน โอเค ไม่เข้าครับ ไม่เข้างอน มา มาข้างล่างเลยดีกว่านะ นี่ ตรงนี้ มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สารที่ลับนะครับ เป็นเสน่ห์ของเกมนี้เลยนะ นี่ Secret สารที่ลับนะครับ ลงตรงนี้นะฮะ แต่ช้าก่อนนะ อย่าเพิ่งลงนะ เก็บของให้หมดก่อน นี่ มันซ่อน มันซ่อนกล่องนะฮะ เออ นิสัยไม่ดีเลย เก็บลง โอ้โห มืด มืดมาก ถ้าเราเอา night vision มันอาจจะเห็นนะฮะ ถ้าเราเอา night vision มาเนี่ย มันจะเห็น แต่ขอโทษด้วย มันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับผมเลย เอ้ย มัน กดอะไรดูวะ เออ มันมีอะไรเนี่ย booster อ๋อ มันมี booster นะ เราสามารถใส่ได้นะ มันจะบวกค่า status ของเรา เอาเป็นว่าเรา เอาอะไรเนี่ย damage เอาอะไรดีวะ เออเอาตัวนี้ไปก่อนครับ มัน ถ้าเราทำอะไรอะทำภารกิจหรือไปกดสวิตช์อะไรต่างๆนะเวลมันจะขึ้นเร็วนะฮะ ซึ่ง มันจะมีประโยชน์ในระยะยาวเลย เนี่ย นี่
Good job entering the
ข้ามครับข้าม นี่ครับ ถ้าเราโผล่มาตรงนี้มันก็จะทะลุตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมมาทางลับไง
Security system.
นี่
Damn it.
แท็ก
Elevator.
ขอบคุณมากครับ เข้ามาตรงนี้นะไปอย่างรวดเร็วเลย แบบเซียน เพราะว่าเราเคยเล่นมันแล้วนะฮะ เคยเล่นโหมด normal กับ easy สมัยเด็กๆอะแต่สมัยนี้ จริงๆไม่ต้องยิงก็ได้นะถังเนี่ย โอ้ ค่อยๆ ไม่ต้องยิงกับถังเนี่ย เก็บไว้ เก็บไว้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอเลี่ยนนะ ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง นี่เก็บ shotgun นะฮะ เก็บ โอเค เก็บ คีย์การ์ดเรียบร้อยฮะ งานมาครับ เป็นเสน่ห์ของเกม ใกล้ๆอีกนิดนึง อีกนิดนึง เรียบร้อย เรียบร้อย ยิงให้หมดอะทำลายให้หมดฮะ สลับยิงครับ มันเป็นสูตรของเกมนี้ สูตรโกงนะฮะ เรียบร้อย ต้องมีลูก เอ้ย ต้องมี shotgun สองกระบอกนะ ถึงจะทำได้ หรือมันก็ปืนอะไรที่มันคล้ายๆกันสองกระบอกอะ มันจะทำได้นะฮะ กดกดสลับปืน ไปไปอย่างนั้นแหละ <laughs> มันจะรัวนะฮะ โอ้ย โอ้โห โดนกัดซะด้วยฮะ ตกใจ ตกใจ สะดุ้งนิดนึงนะฮะ ไหนไหนไหน มันมันหนนะวะ ปกติผม เล่น normal เนี่ยมัน normal easy นะยิงทีเดียวสองทีก็หายแล้วนะฮะ แต่ทีนี้ แม่งล่อไป สามสี่ครั้งกว่าจะตาย นี่ เก็บตรงนี้ครับตรงนี้
Security system.
นี่วิวอัพ เดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าบ ครับปกติวิวจะไม่อัพนะ แต่ละแต่ว่าผมเอาเอ่ออะไรอะ skill ไอเนี้ยมา มันจะวิวอัพเร็ว ขออัพ เอ่อ นี่ขอลงอย่างนี้ไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าอะไรแต่จะลงไปก่อน โอ้โหแล้ว โอเค จะทำเสียงเหียบทำไม จะต่อกันเลย แบบยาวๆ ประมาณสองสามด่านนะ โอเค นี่ระฮึกระฮึกระฮึกนิดนึงระฮึก มาหา
About time you showed up. My brother's in trouble in the base quarter.
หัวหน้าเรานะฮะ หัวหน้า
Take keep the base.
พูดมากครับ ไปอย่างเร็วๆเลยครับ ผมขอไม่เอาในเรื่องนะ มาครับ มาขโมยของตรงนี้นิดนึง นี่ไฟสายกับ ปืนพก ปืนอะไรนะ ปืนแสงใช่ไหม โอเค แฟส มาโอเค มาตรงนี้ ขายทิ้งฮะ แต่ลูกซองเนี่ยอย่าขายนะ จริงๆ สิบ สิบ บวก เดเมจ เลือด โอเค ขาย ขายหมด ปืนพกก็ขายนะ ขายเถอะ <laughs> แล้วก็นี่ซื้อกระสุน shotgun มา ไม่ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ โอเค ไม่ซื้อ ซื้อดีกว่า <laughs> ซื้อ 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 คำนวณดูแล้ว ผมว่าน่าจะได้ใช้เยอะเลย โอเค ไป ไม่ เฮง ล้ำจริงๆ มาคนเดียวซะด้วย แป๊บหนึ่ง นี่ครับสถานที่รับนะครับ ด่านนี้ สิบเจ็ด ที่นะครับ โอ้โห เยอะเลย นี่ หนึ่งที่ นับนับไว้นะ จริงๆเราไม่ต้องซื้อก็ได้ โอ้โห เราเก็บก็ได้ ตรงนี้ โอ้โห ร้อย สองร้อย โอ้โห มาอีก มาใกล้ๆ ปาบ หายขอรับ แต่ไม่หายหมดด้วย หยาบละ ต้องเป็นจังหวะนะสลับเนี่ย ไม่งั้นมันจะไม่รัว หนมาก ปกติไม่หนขนาดนี้นะจริงๆ หรือว่ายิงไม่โดนวะ โอ้ นี่ครับสถานที่รับนะ ปล่อยลูกน้องตายนะครับ ข้างล่างนั้น พูดมาครับ ตายตายไปเลยครับ ปล่อยลูกน้องตาย โอ้โห โอ้โห โง่ ทำไมไม่คานออกมาแล้ว เยอะเลย เยอะ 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 ค่อยๆไปนะฮะ มันกัดแรงมาก แล้วก็เลือดเราก็น้อยด้วย ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ้ย พยาบาล อย่าโลภฮะ อย่าโลภ ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเคลียร์เข้าไป ต้องใช้เวลาแฮะ นี่ครับ อีกที่หนึ่ง โอ้โห ปกตินัดเดียวหรือสองนัดก็ตายแล้วนะพวกเนี้ย แต่มัน หนไง อุ้ย ได้ booster อะไรอะ speed ช่างมัน เอา นี่เกาะไม่ต้องซื้อนะ ไม่ต้องซื้อมันเปลือง ยัดเลย ยัด ยัด กระสุนที่เก็บมาฮะ ไม่ได้ใช้ โอ้ ชิบหายแล้ว เกือบ ถ้าจนมุมแล้วก็เสร็จมันนี้ ค่อยๆไปครับค่อยๆนะมันหนมากเลยนะเนี่ย ตัวแดงๆนะสามนัดเลย โอ้โห เนี่ยไอเฮมถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะหายนะเราต้องรีบเก็บรีบรีบเก็บ นี่มาตรงนี้ นี่สถานที่ลับอีกที่หนึ่ง แหลมเลย นะฮะ เก็บไปกัน โอ้ จริงๆมันหลอนนะเนี่ย นะเห็นไหมกวนตีนอีก โอ้มีหนาวเอ้ยดิจิตเอ้ย นี่โอ้โห เวลอัพซะด้วยอัพ อัพเลือด แล้วก็สเต็ง มาแบกกระสุน ถ้าเราเก็บปืนนั่นแหละจะชิบหายเลยนะครับเพราะว่าเอเลี่ยนมันจะเพกันมาเดี๋ยวขอเก็บ สารที่รับตรงนี้ก่อน เยอะเกินไปเนี่ย เข้ามาตรงนี้ครับนี่โอ้โหได้เลือดด้วย มันซ่อนมันซ่อน นี่ครับเก็บกระสุนมาแล้วครับชิบหายแล้วครับรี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 บวิ่ง มันจะ อัดเราไว้ตรงนั้นครับซึ่ง อ่าเฮงมาแล้ว ค่อยๆเข้าไปนะจริงๆมันจะโผล่มาข้างหลังอีก เนี่ยเห็นไหมโคตรน่าเกลียดเลย มันกวนมากเลยนะระบบเกมเนี่ย เราต้องค่อยๆเข้าไปนะอันตรายนะ Impossible เนี่ย หากท่านไม่เคยเล่นก็ต้องไปลองกันสักตั้งนะเพราะมันจะอัปรีมาก ด้วยความที่มันกัดแรงและหนด้วย เราจะเก็บของให้หมดทุกอันนะฮะเพื่อไปซื้อปืนที่มันล้ำกว่านี้ ค่อยๆเล่นไป ผมไม่ใช่สาย speedrun ด้วยนะฮะ เฮ้ยสลับรัวๆ ไอ้หลอปืนกลดิ โอ้สามากสามาก ไม่ได้แดกฮะเราต้องเอาซัดกันนะดีแล้ว ปาบปาบปาบสับเป็นจังหวะนะฮะ ถ้าได้สามกระบอกมันจะล้ำมากเลยนะซัดกันเนี่ย กัดกุยกัดเข้าไปเอาเอาเข้าไป ยิงปืนแสงไปดิ เออ โอ้มีปืนแสงไม่รู้จักยิง ยิงให้มันสว่างนะ วิ่งไปเลยมันดีไปเนี่ย ว้าว โว้โว้โว้มันติดติดพวกเดียวกันด้วยนะตัวหนามเนี่ย โอ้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  เลือด จากหนึ่งร้อยเหลือแค่หกสิบห้าเองไอ้ห่า อย่าตาม ยิงปืนแสงไว้ด้วยฮะเผื่อให้ได้มันเผื่อให้มันเห็น มันมืดไง โอเคตรงนี้หมดแล้ว สถานที่ลับนะฮะมีพยาบาลอยู่อันเดียว ในแค่เนี้ยครับ สัตว์ <laughs> เก็บเก็บเก็บให้หมดนะฮะอย่าบ่นนะอย่าบ่น อุ้ย อุ้ยแรงฮะ ก็ต้องค่อยๆเข้าไปนะ อ่าโอเค ได้งานแล้วฮะเราต้องไปเปิดไฟ โอ้ โอ้ค่อยๆเข้านะค่อยๆเข้า ไม่ต้องรีบ ไปติด <laughs> มันติดอะ ป่านะใช้กำแพงไม่ประโยชน์นะ โอ้โหไม่โดน โอเค ไม่ต้องยิงแล้วระเบิดเนี่ยเออไม่ใช่ถังน้ำมัน เราจะเก็บไว้ใช้นะมันไม่ให้เราออกไปง่ายๆหรอก เก็บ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  โอ้โหกระสุน โคตรเสียดายฮะ โอเคเต็มตัวเต็มใจฮะ reload ไว้ อ่าเอาปืนกล โอเค level up นะ up ก่อนเลยนะฮะ up อ่า strength แล้วก็เอ่อ damage ฮะ โอเค
The door's unlocked. Everybody inside.
อ๋อ เก็บให้หมดนะฮะมันแรงนะฮะต้องเก็บให้หมด เพราะว่า เราวิ่งโอ้พรวดพลาดออกไปนะมันจะอันตรายมากเปลืองชีวิตเปลืองเกราะเปลืองกระสุน แล้วก็เสี่ยงด้วย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่น อันตรายอันตราย เยอะได้จริงๆใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ง่า เสน่ห์ของเกมนี่ก็คือเสียงดนตรีนี่นะครับมันโคตรมันเลยจริงๆบิ้วมาก โอ้โห ถังน้ำมัน อ้อโอ้โห โหสามสิบเก้า เลือด นี่เก็บนะเก็บได้นะครับ หมดยังหมดแล้วโอ้โห บัง มีบังโอเค ขึ้นข้างบนนะอย่าอย่าเร่งรีบมาเข้าตรงนี้ก่อนนะเก็บของ นั่นโอ้โห ไอ้ดำน้ำนี่ระวังนะมันแรงมาก ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยหนอนอวกาศ โหโคตรถึกอะ โอ้ โอ้ อันตรายครับบอกก่อนอันตราย ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้หลบได้ไงวะ ปาบปาบ โอ้ พยาบาลกูหายไปแล้วอันหนึ่ง ไอ้ห่า เปลืองนะเนี่ยจะเอาไปขายอยู่ โอ้โหค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าลูก เฮ้ย โอเค หมดแล้วนะหมดแล้วคุยกับตัวเองอีก โอเคมีอีกป่าวะ ไม่มีโอเคไป แล้วก็ ตรงนี้อีกที่หนึ่ง นี่ มีซอสกันอีกกระบอกไหมวะแป๊บหนึ่ง อีกอีกเจ็ดที่ กูได้ซอสกันไหมอ๋อได้สามกระบอกแล้วดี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  ลงไปก่อนเลยสิ่งตัดหน้า นี่ตัด ตัดประตูเอ้ย
Keep it together, damn it! Hold your ground!
เอ ไอ มันบังฮะ ไปยิงยิงปืนแสงไปก่อน เปิดแสงสว่างกับชีวิต
Nicholas has to get back alive. Form around him and keep these bloody things back.
จริงๆถ้าเป็น normal หรือ easy เนี่ยผมจัดคนเดียวก็ได้นะพวกเนี้ย แต่นี่มันเป็น impossible คือมัน สามารถหลุดออกมาได้ไงเห็นไหมโอ้โหมัน แค่ปืนกลก็สามารถหยุดได้แล้วพวกเนี้ย แต่อันตรายมาก เล่นแบบเซียนฮะเล่นแบบเซียน จัดการออกให้หมด เรียกสักที่ โอเคครับมายืนอยู่ตรงนี้ครับรอครับ เลยตัวใหญ่มา ไปสิ โอ้ไม่ไปฮะ มาไหม
I'll try to open it.
มาไหม อ๋อไม่มาเลย โอ้ไม่ ไม่ไม่สปอน ไอ้นี่มันแรงนะจริงๆ ให้มันกัด เอ ไอ ให้มันกัด เอ ไอ แม่งไม่สปอนแล้วมายืนรออยู่ไอ้ห่า โอเคไป สารที่รับ เอ สารที่รับ <laughs> เก็บให้หมดก่อน โอ้ตั้งพันหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยมันเยอะนะแต่ถึงเนี้ยจริงๆมันโคตรเยอะเลย ข้างหลังก็มี โอ้ เดี๋ยวเก็บข้างนี้ก่อน จริงๆผมเก็บคนเดียวก็ได้นะ ใช่ไหมผมพูดไปกี่ครั้งแล้ววะ มัน Impossible แล้วมันอึดอะเห็นไหม ขนาดขนาดผมสับซองยิงนะเนี่ยมันยัง ขนาดนี้คิดดู โห มันกัด เอ ไอ นะใช้ เอ ไอ เป็นประโยชน์ สัตว์ เอ ไอ ออกให้หมด เอ ไอ มันหึกไง จริงๆมันตายได้นะ เอ ไอ เนี่ยแต่เรามันมันอึดอึดกว่าเราไง เราต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้ หมดยังวะ เรียบร้อย อย่าฮะอย่ารีบไปฮะอย่ารีบไปนะมาเก็บตรงนี้ก่อน มาเก็บ shotgun ตรงนี้อืมนี่ก็อึดจัง นี่ shotgun ฟรีกระบอกหนึ่งสี่กระบอกเข้าไปแล้ว แล้วก็มาเอาคีย์การ์ดนี่แหลมเลย แล้วก็วิ่งขึ้นข้างบน ตรงนี้อ่า level up ซะด้วย up strength ให้เป็นยี่สิบโอเค ไว้แบกกระสุน นี่เอ้ยเอ้ยลืมลืมพยาบาลพยาบาลเอ้ยไม่ใช่ booster ดีกว่าเลยวะ โอ้ damage speed สั่งเอานี้มาก่อน มันเดิมมาดีแล้วจะเปลี่ยนทำไม นี่ ส้วมเลยใครเอาตังค์มาไว้ที่ส้วมมางงเหมือนกัน ตั้งร้อยหนึ่งเนี่ย ไปดีกว่า มันหลอนมากเลยนะจริงๆ โอเค
Good to see you alive. Let's get the hell out of here.
จ้ะ ตัดไฟกูอีก
Stay where you are.
ก็ไปง่ายๆไม่ได้นะแม่งต้องมี งานมา ตลอด
Nicholas, check the
ไปไปไปรีบไปเลย
Okay.
โอเค ขึ้นมาเก็บข้างบน กระสุนน่ะเยอะ ปืนกลไม่ค่อยได้ใช้ มันเบา นะ แต่หลังๆอาจจะได้ใช้นะฮะจริง
Crap. Someone's blocked the sector controls.
ๆโอ้ เตรียมลูกซองไว้นะงานจะมาแหละ ยิงปืนไว้ด้วยนะมาแล้ว Get back โอ้โหขนาดขนาดตัวกระจิบกระจ้อยยังอึดๆแล้วตัวนี้ที่ขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยคีย์บอร์ดกูจะพัง นี่ไซใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย คีย์บอร์ดจะพังแล้วเพื่อน เสร็จไปแล้วสองตัว โอเควิ่งทะลุเข้าไป เก็บคนเดียวครับเก็บคนเดียว ระวังกระสุนด้วยนะกระสุนหมดเนี่ยจะชิบหายเลยนะเพราะว่า สารที่รับอีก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 สองที่นะ เราต้องเก็บกระสุนไว้ยิงประมาณสองสามร้อยพอแล้ว แต่จริงๆก็อยากก็อยากยิงหมดแหละเพราะว่า เก็บเวล เฮ้ยสับรัวๆนะปวดนิ้วเหมือนกัน ตอนนี้มันนั่งสับลูกซองยิงเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิยิงสร้อยกูก่อน เอ้ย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 ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน โอ้เปิดไฟแล้ว ไม่ครับไม่ต้องไปครับไม่ต้องไปเราเก็บของก่อน ยิงให้หมดก่อน บางทีมันก็รำคาญเหมือนกันนะโคตรทนเลย เฮ้ย เมื่อยนิ้วนะเนี่ย ปุ่มเลขสองผมจะหังเพราะเกมนี้เนี่ย โอ้โห มันจะหมดไหมเนี่ย โอเคหมดละ ปวดนิ้วเหมือนกัน แล้วก็
Room number one, open.
ไป เปิดคอมพิวเตอร์
Room number two,
Open
open.
เก็บทองคำและบุหรี่นะไปให้ เอ่อเพื่อนเรา ใน เก็บตังค์ แล้วก็อีกที่หนึ่ง ขึ้นมาข้างบนเลยนะ จริงๆก็ไม่ได้อะไรนักหนาหรอก เอ๊ะ ตรงไหนวะเนี่ย อ่าโอเคตรงนี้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  งงเหมือนกัน ยิงเข้าไป โอ้ ชีวิต กับสามร้อย แค่เนี้ย โอเค ไป mission complete ง่วงแล้วเหมือนกัน คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ ก็ขอฝากซ่องด้วยนะฮะสำหรับตอนนี้ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพิ่งจะเปิดซ่องใหม่โอเคในครบด้วย secret ยี่สิบ สถานที่ลับ แหลมโลย โอเค ไปซื้อของหน่อย ซื้อของไว้
Proceed.
โอเค <laughs> นี่ฮะ
Thanks, pal. This will.
หากเราไม่เอามาเราจะไม่ได้นะตรงนี้ เอาบุหรี่ไปให้มัน ติดยานะ ติดยา มารับภารกิจนิดนึง
Excellent work. The go.
ไปไปไป
Thank I if you.
อะไรวะ อ๋อ ภารกิจ ได้เกาะไม่จะเพิ่งขายนะเกาะนี่ไว้ใช้นะบางทีอัดก่อนนี้อาจจะหังนะเป็นคนประหยัด โอเคกระสุนปืนตอนนี้เหมือนว่าจะได้ใส่ลูกสองแต่ขอจบคลิปไว้ก่อนนะฮะ part หน้านะฮะไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้นะฮะพอก่อนนะสวัสดีครับ